เมื่อต้องการหาจำนวนนับที่มากที่สุด ที่หาร สิบห้า ยี่สิบสาม และ สามสิบเอ็ด แล้วเหลือเศษ หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ เรารู้แล้วว่าจะเป็นจำนวนที่หาร สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด ลงตัว ขั้นต่อไปเราก็นำ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด ไปหาหรมอด้วยการตั้งหารกันนะคะ ลองเอา เจ็ด ไปหาร สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด จะได้ สอง สาม และ สี่ ตามลำดับ หรมอของ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด คือ เจ็ด ดังนั้นจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร สิบห้า ยี่สิบสาม และ สามสิบเอ็ด แล้วเหลือเศษ หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ คือ เจ็ด ค่ะ จากแนวคิดนี้จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรคะ ลองมาดูตัวอย่างนี้ หากเรามีส้ม สิบห้า ผล มีแอปเปิล ยี่สิบสาม ผล มีกล้วย สามสิบเอ็ด ผล แล้วอยากจะจัดใส่ตะกร้าให้ได้มากที่สุด โดยเหลือส้มเก็บไว้กินหนึ่งผล เหลือแอปเปิลเก็บไว้กินสองผล และเหลือกล้วยเก็บไว้กินสามผล จะได้มากที่สุดกี่ตะกร้าคะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย นั่นคือเจ็ดตะกร้านั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ